ท่านรู้ไหมว่า รถญี่ปุ่นกับรถยุโรป คุณภาพของสีแตกต่างกัน เรามาดูคันนี้ครับ HR-V ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นนะครับ เราทำเครื่องแก้วเซรามิกมาค่อนข้างจะเห็นได้เยอะนะครับ เรื่องของสี สีรถญี่ปุ่นเนี่ย อันดับแรกครับ สีเขาจะ บางนะครับ บางแล้วก็นิ่มนะครับ ไม่ได้ทนต่อมลภาวะต่างๆ สารกรดด่างต่างๆ รวมถึงมูลนกยางไม้นะครับ เวลาหล่นใส่เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ารถญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะไปเร็วมากนะครับ อย่าง ยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นคนที่ใช้อยู่นะครับ เป็น Honda นะครับ อย่าง Honda เป็นรถสีดำนะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาจะเกิดรอยง่ายนะครับ เวลาเป็นไม่ว่าเราจะเอาผ้าเช็ดต่างๆเนี่ยเขาก็เกิดจะเกิดรอยได้ง่ายนะครับ ในในมุมของรถยุโรปนะครับ สีของเขาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าสีเขาจะมีมิติกว่า แล้วก็จะแข็งกว่า เกิดรอยยากนะครับ คือการทำการ clear coat เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ แล้วเราจะทำอย่างไรครับ ให้ รถที่คุณภาพที่แบบว่าสีที่มันนิ่มเนี่ยครับ เราจะทำอย่างไรให้เขาแข็งขึ้นมานั่นแหละครับ คือปัญหาที่เราต้องแก้ไขนะครับ ทางศูนย์คลีนลี่คาร์เราก็อยากแนะนำนะครับ เพราะว่าเราทำเป็นการดูแลรักษาเกี่ยวกับเรื่องสีโดยตรงนะครับ ก็เป็นการแนวว่าเป็นการเคลือบเซรามิกแท้นะครับ เซรามิกแท้ข้อดีคือจะเพิ่ม layer นะครับ layer ให้มีมีความแข็งขึ้นให้กับสีที่มีความนิ่มนะครับ อย่างเป็นรถอ่อนๆอย่างเงี้ยก็ ดีมากครับที่รถที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผมอย่างนี้เรามาเคลือบเนี่ยเพราะว่าการเคลือบแก้วเซรามิกแท้เนี่ย เขาจะเพิ่ม layer นะครับ layer จากการที่เป็น clear coat เนี่ยให้หนาขึ้นมา เพื่อให้ปกป้องนะครับ เพื่อให้ปกป้อง แต่สูตรคลีนลี่คาร์ของเราเนี่ยจะลงอยู่สี่ layer นะครับ รวมถึงสารปกป้องอีกหนึ่งชั้นนะครับ ให้กับลูกค้าทุกๆคันที่เข้ามานะครับผมแล้วก็เขาจะปกป้องได้มากกว่านะครับผมอย่างที่เราไม่เคลือบเนี่ย ต้องบอกว่าใช้ใช้งานไปเนี่ย มันจะเกิดรอยง่ายนะครับ แล้วรถแดงใหม่ๆป้ายแดงที่ออกมาก็จะเห็นได้ว่า อารมณ์นะครับ อารมณ์ที่มันไม่มีมิติเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วก็ เป็นคลื่นผิวส้มที่เราเคยรีวิวกันเยอะๆนะครับผม แต่จะพูดเรื่องของแก้วเซรามิกเนี่ยก็ต้องมีหลายแบบนะครับ มีทั้งแบบเรซินบ้างกึ่งแก้วผสมบ้างอันเนี้ย มันค่อนข้างจะเห็นได้ทั่วไปในตามท้องตลาดนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่แบบเป็นที่ปกป้องโดยจริงนะครับ อันนี้เป็นทำให้เงาเฉยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเซรามิกแท้เนี่ยเขาจะเคลือบแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยจะได้นานนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าแก้วแท้เป็นแบบไหนก็อยากให้ไปดูในคลิปของเรานะครับใน YouTube นะครับของคลีนลี่คาร์ออโต้เซอร์วิสนะครับเราก็ลงให้ว่าแก้วแท้เป็นอย่างไรและรวมไปถึงสารปกป้องนะครับ เราก็ลงไว้ให้นะครับ แต่เราก็ทยอยลงไปให้เลยแหละความรู้ต่างๆนะครับผม ทีนี้เรามาดูภาพรวมของ Honda ครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ คันนี้เพิ่งออกมาจากศูนย์นะครับ ออกมาก็วิ่งเข้ามาทำเลย เป็นข้อดีครับ ข้อดีคือก่อนการจะไปใช้งานเนี่ย เวลาจะไปใช้งานคือมันจะโดนนู่นโดนนี่ไปแล้วมาแก้ไขทีหลังเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนต่างๆของเจ้า HR-V กันนะครับผม คืองานเต็มระบบนะครับ เราจัดการให้ลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนตัว body ของรถแล้วก็รวมภายในนะครับ ลูกค้าก็ หุ้มมาแบบนี้นะครับ ถามว่ารถใหม่เนี่ยเราก็ยังห่อเข้าคืนนะครับ เพราะว่าเรามีการเคลือบเกี่ยวกับเครื่องหนังนะครับ ไม่ว่าจะทุกอย่างเลยครับ เป็นโนแบ็กต่างๆเนี่ย แต่นี้ลูกค้าบอกว่าถอดออกมาแล้วก็ใส่กลับเหมือนเดิมก็ไม่เป็นไรครับ จะได้แบบคงความใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ รวมถึงกุญแจนะครับ กุญแจอย่างเงี้ยเราก็จะเคลือบให้เหมือนกันนะครับ ก็ออกมาก็จะเห็นนะครับว่าเขาจะมีรอยนะครับ ตรงรอยเป็นโนแบ็กอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็มีเครื่องมือขัดนะครับ เพราะว่าเครื่องมือมันก็จะมีแบบเล็กแบบใหญ่อย่างเงี้ยครับ แต่ตัวนี้ก็จะทำถามว่ามันก็มีข้อดีนะครับ มันจะทำให้ใหม่ตลอดครับ มีเสน่ห์มากนะครับ เรามาดูด้านท้ายกันอีกที่หนึ่งนะครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับผมสวยมากเลยครับไอที่ชอบมากที่สุดก็คือเรื่องของระบบไฟนะครับ ระบบไฟของเขาเนี่ยครับ เขาจะอันนี้มากเลยอะสวยมาก เขาจะเป็นเอกเอกลักษณ์นะครับของ HR-V ล้ำมากเลยครับตัวนี้นะครับ ทำที่คิริคาของเราก็มีหลายสีนะครับ สีดำนี่ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับผม แต่ลูกค้าก็ติดฟิล์มมานะครับ ติดฟิล์มมาแล้วก็ในการเคลือบของ Piano Black เนี่ยเราก็ต้องออกให้ก่อนนะครับ ออกก่อนแล้วก็เคลือบ แล้วก็ค่อยแปะไปก่อนนะ เพราะว่ายังไม่ครบเจ็ดวันเลยเนาะตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว ไฮบริดนะครับผม นี่ครับจะเห็นไหมครับ รวม ไม่ว่าจะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ เรามองไปเนี่ยมันจะไม่มีมิติเลยครับ แล้วเราเคลือบไปแล้วเนี่ยอารมณ์ของสีนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะแตกต่างกันมากเลยนะครับ จะเห็นนะครับ มันจะทื่อๆนะครับ มันจะไม่มีมิติเลยครับ เป็นแบบ ไม่ใสนะครับ แต่ว่าการเรามาเพิ่ม layer แบบนี้ก็ค่อนข้างจะทำให้รถที่สีอ่อนสีที่นิ่มๆอย่างเงี้ยให้มีมิติได้นะครับ โดยการเคลือบแก้วเซรามิกแท้เท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านที่ใช้รถสีนิ่มสีอ่อนนะครับ แต่ว่าถ้ารถยุโรปท่านอยากมาเคลือบก็ดีนะครับ ยิ่งเพิ่ม ค่าของความแข็งหรือเพิ่มมิติให้กับรถของท่านได้ดีครับ จะเห็นว่ารถยุโรปเวลาเราเคลือบเซรามิกนะครับ มันจะเป็นน้ำแบบใสมากเลยครับ แต่รถญี่ปุ่นก็ใสเหมือนกันนะครับ ยิ่งเราไม่เคลือบนะครับ ท่านโดนแดดโดนฝนโดนต่างๆเนี่ยเวลาไปเจอคราบน้ำกรด คลอรีนต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะซึมได้ง่ายนะครับ เรามาเคลือบแก้วเซรามิกก็เพื่อปกป้องให้รถที่รักของเราเท่านั้นเองนะครับผมโอเคนะครับสำหรับท่านที่รักรถรถก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คิดถึงเคลือบแก้วก็อย่าลืมคิดถึงคลีนลี่คาร์นะครับ เรายังดูแลรถของท่านเช่นเคยนะครับ ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ